บอสฝากมาบอกว่าให้เอาเอกสารในรถบอสไปเก็บในห้องเอกสารด้วยนะครับ
แต่ฉันเป็นเลขาอำนาจสูงกว่าเธอ ฉันขอสั่งให้เธอไปเอา
พอดีบอสฝากมาบอกว่าให้คุณออมชงกาแฟให้หน่อยค่ะ
นี่เธอเป็นเลขาหรือขี้ข้าแม่บ้านเนี่ย
เธอเป็นแม่บ้าน เธอก็ไปชงสิ มาใช้ฉันต่อทำไม ยืนชิดๆกันหน่อยสิ รู้ใช่ไหม ว่าฉันมาทำงานวันนี้วันแรก ในตำแหน่งอะไร
ทราบค่ะ คุณมาในตำแหน่งเลขาท่านประธาน
แล้วทำไมยังไม่หวัดดี
เอ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดี ฉันไม่ได้หน่อมแนมเหมือนเลขาคนเก่านะ ถ้าใครพลาด โดน
ค่ะ
ครับ เอาขออนุญาตนะครับ ติดต่อใครเหรอครับ
ฉันมาติดต่อคุณธนิดา
เอ่อ ขอโทษนะครับ ใครเหรอครับคุณธนิดา
คุณออมอะที่มาเป็นเลขาวันนี้วันแรก ไม่รู้จักหรือไง
อ๋อ คุณออม รู้จักครับรู้จัก คุณครับ ขออนุญาตแลกบัตรก่อนนะครับ
ฉันเป็นเพื่อนเลขาเจ้าของบริษัทนี้ ยังต้องแลกบัตรอีกเหรอ
ขอโทษนะครับ ไม่ว่าใครก็ต้องแลกบัตรครับ เพื่อความปลอดภัย
แหกตาดูสิ หน้าสวยๆอย่างฉันเนี่ยนะ จะมางัดแงะขโมยของ
ผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับ
โอ๊ย ฉันไม่ได้เอามา จะเอายังไง
มาตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ขึ้นไปอีกอ่ะ
ก็รอปภนี่สิ จะให้ฉันแลกบัตรให้ได้เลย
รปภนี่เพื่อนฉันไม่ต้องแลก
เออไม่ได้นะครับ มันเป็นคำสั่งของบอส
วันแรกไปเถอะ
มีใบขับขี่อะแลกได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
ไปวัน
เออคุณออมครับ
อะไรอีก
บอสฝากมาบอกว่าให้เอาเอกสารในรถบอสไปเก็บในห้องเอกสารด้วยนะครับ
แต่ฉันเป็นเลขาอำนาจสูงกว่าเธอ ฉันขอสั่งให้เธอไปเอาและอย่าให้บอสรู้นะ ถ้าบอสรู้แกโดนแน่
ไงละออม เป็นถึงเลขา เกือบโดนรปภใช้ซะแล้ว
ก็ลองใช้ฉันดูสิ ฉันไล่ออกให้หมดเลย
ดีใช้ตำแหน่งให้เป็นประโยชน์ด้วย อย่าไปยอม
ขออนุญาตค่ะคุณออม
มีอะไร
เออ พอดีบอสฝากมาบอกว่าให้คุณออมชงกาแฟให้หน่อยค่ะ กาแฟสองช้อน น้ำตาลหนึ่งช้อน คอฟฟี่เมทครึ่งช้อนค่ะ เออ แล้วก็ขอน้ำร้อนจัดๆด้วยนะคะ
อุ๊ยออม นี่เธอเป็นเลขาหรือขี้ข้าแม่บ้านเนี่ย ยอมให้แม่บ้านมาใช้ เป็นฉันฉันไม่ยอมนะเนี่ย
เธอเป็นแม่บ้าน เธอก็ไปชงสิ มาใช้ฉันต่อทำไม
แต่ว่าบอส
ไม่ต้องมาแต่ ไปเลยไป
เออ ค่ะ
นี่ ชงเสร็จแล้วก็มาให้ฉันด้วยนะ เดี๋ยวฉันเอาไปให้บอสเอง
ค่ะ คุณออม
เชิญค่ะ เอาบอส สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งค่ะบอส
ไม่เป็นไรครับตามสบายเลย เป็นไงบ้างครับทำงานวันแรก
ก็ดีค่ะ ได้เรียนรู้งานอะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะบอส
เออ ผมฝากคุณไปหยิบเอกสารข้อมูลบริษัทในเครือมาให้ผมเลยสิ
ได้สิคะบอส ตรงไหนเหรอคะ
เอ้า ก็ที่ผมฝากคุณไปเก็บเอกสารเมื่อวานไง
เอ่อ ได้ค่ะ
ขอบใจนะ เร็วๆด้วยล่ะ ผมจะได้มาประชุม
ค่ะบอส ได้แล้วค่ะบอส
ขอบคุณครับ นี่มันไม่ใช่นี่ นี่มันเป็นเอกสารข้อมูลจดทะเบียนบริษัท
เอ่อ
ผมต้องการเอกสารข้อมูลบริษัทในเครือ ที่คุณเอาไปเก็บเมื่อวานไง
อ๋อ ค่ะ เมื่อวาน ได้ค่ะบอส
ทำไมไปนานจัง
เออหนูหาจนทั่วแล้วค่ะบอส แต่ว่าเจอแค่เอกสารนี้ค่ะ
นี่มันใช่ที่ไหน ทำไมทำงานมั่วอย่างนี้
เออเดี๋ยวออมไปเอามาให้ใหม่นะคะ
ไม่ต้อง
ค่ะบอส
ไปชงกาแฟมาให้ผมสิ
เอ่อ กาแฟ
เร็วๆสิ
ได้ค่ะบอส
ขอบใจ อืม นี่มันกาแฟหรือน้ำล้างส้วมเนี่ย ทำไมคุณไม่ชงแบบเมื่อวาน
เอ่อ
ไปชงมาใหม่
ค่ะบอส
เชิญ ทำไม อึ้งเลยเหรอ เอาแฟนมานี่
ค่ะ เออแล้วรปภกับแม่บ้านมาทำไมเหรอคะ อย่าบอกนะคะว่า เออ
ไม่ต้องห่วงหรอก เขาไม่ได้มาฟ้องหรอก ทั้งหมดอ่ะผมเห็นด้วยตัวของผมเอง
ก็ออมใช้แม่บ้านกับรปภนิดเดียวเองนะคะ ไม่น่าจะผิดตรงไหน
คุณฟังผมนะ ทุกคนมีหน้าที่ และพวกเขาก็ทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุด คุณเองเป็นถึงเลขา แต่กลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวผมเลย ถ้าผมจะรับคนมาวางอำนาจกับตำแหน่งเลขา ผมไม่จำเป็นต้องรับมาหรอก
เออขอโทษค่ะบอส แต่ออมเป็นถึงเลขานะคะ จะมาใช้ให้ชงกาแฟกับเรียงเอกสารให้ได้ไงอะคะ
ผมไม่ได้ต้องการให้คุณทำงานแบบนี้ทุกวัน ผมแค่อยากให้คุณรู้ว่าทำงานกับผม คุณต้องจูนอะไรบ้าง
บอส ออมขอโอกาสอีกครั้งนะคะ
มันสายไปแล้วครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณไม่ใช่เลขาผม ไม่ใช่พนักงานของผม ออกไป
บอส
จำไว้นะ ทุกคนมีหน้าที่ และหน้าที่ของทุกคนก็สำคัญเท่าๆกัน จงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ครับบอส
จำไว้นะคะ งานแต่ละตำแหน่งมีความสำคัญเท่าๆกัน เราควรตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมาย อย่าเห็นแก่ตัว โยนภาระงานไปให้คนอื่น เพราะทุกคนมีหน้าที่ และควรทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน